ช่วงนี้นะคะฝนตกมะนาวออกเยอะมาก แล้วก็ห่อแล้วก็หมุนหมุนเหมือนไส้กรอกเลยค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามีเคล็ดลับมาบอกต่อนะคะวิธีการเก็บมะนาวในการยืดอายุการใช้ให้นานขึ้นนะคะช่วงนี้นะคะฝนตกมะนาวออกเยอะมากนะคะเอาไว้ใช้ ในอาทิตย์หน้าๆได้นะคะเริ่มแรกเอามะนาวไปล้างให้สะอาดก่อนนะคะเสร็จแล้วก็เช็ดให้แห้งนะคะ ที่สิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือแรปนะคะในการที่เราจะเอามาห่อมะนาว มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ มะนาวนะคะวางเลยค่ะ สามลูกสามลูกก็ได้นะคะ แล้วก็ห่อ ห่อด้วยแรป เว้นระยะห่างไว้นะคะ กรรไกรค่ะ ตัดเลยค่ะ นี่นะคะ ปิดหัวปิดท้ายเลยนะคะ ห่อมะนาวให้มิดนะคะเสร็จแล้วก็หมุนค่ะ หมุน แล้วก็หมุนหมุนเหมือนไส้กรอกเลยค่ะ แล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ไปแช่ตู้เย็น นี่ค่ะ เวลาใช้นะคะก็คือตัดทีละลูกค่ะ ตัดทีละลูก สะดวกแก่การใช้นะคะตัดทีละลูกแล้วก็ออกมาใช้ที่เหลือก็ยังอยู่ในตู้เย็นแล้วก็ยังใช้ได้นานอยู่เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ออกมาใช้ค่ะเราก็มีเคล็ดลับมาบอกเท่านี้นะคะแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะคลิปต่อไปจะเป็นการมาบอกเรื่องอะไรนะคะฝากติดตามด้วยค่ะ